สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้จะให้ชมเลข ร้อยสิบ หน่วย ร้อยสิบ หน่วยแบบ ห้า ตัวนะฮะ เดินทีที่หลักร้อยนะครับ เดินทีที่หลักร้อย ให้สังเกตสีแดงนะครับ สังเกตสีแดงเป็นหลักร้อยนะครับ สีน้ำเงินหลักสิบ แล้วก็สีออก ส้มๆเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ สองร้อยสิบสี่ งวด ห้าแถวนี้ไม่หลุดเลยนะฮะ คือไม่หลุด ร้อยสิบ หน่วยนะ แล้วก็ เดินทีที่หลักร้อยนะครับ เดินทีที่หลักร้อย ก็ลองสังเกตดูนะ ลองสังเกตดู ครับ หลักร้อยก็จะดูเป็นสีแดง สีแดง สีส้มๆ ก็จะเป็นหลักหน่วย แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินซ้ำกันนะฮะ อย่างกรณี งวดที่ ที่ออก สี่สี่หก นะฮะ หลักร้อยก็จะเป็นเลขสี่ตรงนี้นะ เป็นเลขสี่ ถ้ามันซ้ำกันมันจะซ้ำกันสิบหน่วยนะ อันนี้ก็คือหลักหน่วย ครับ ตอนนี้ถ้าจะใช้เป็นตัววิ่งให้ใช้สองแถวหน้านะครับไอ้สองแถวหน้านะครับ สองแถวหน้านี้ก็ไม่ค่อยผิดนะฮะ จะมีผิดกันเนี่ยร้อยเก้าสิบสามเนื้อสามก็เจ็ดออกหกห้าสองนะครับ แล้วก็ถูก งวดวันที่ หนึ่งกันยาไอ้หนึ่ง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 กุมภาพันธ์หนึ่งกุมภานะครับ ได้สามกับห้านะ จะวิ่งก็วิ่งสามกับห้าเน้นที่เน้นที่เลขสามนะครับ ผมเน้นที่เลขสาม นะก็มันมีผิดเนี่ยสองร้อยสิบสามก็ผิดนะ มันได้สองกับหนึ่งมันออกสี่กับห้านะ ไม่มี แต่ก็น้อยฮะ จากสองร้อยสิบสี่งวดรู้สึกจะผิดไปไม่เกินสี่งวดนะ คือสองตัวหน้าเนี่ยนะสองตัวหน้า ก็ลองดูนะ มันมันหลุดได้นะฮะ มันหลุดได้ ก็อย่าเชื่อตามที่เห็นเพราะว่า สูตรนี้มันเป็นแค่ <coughs> เป็นแค่ แค่นำมาความน่าจะเป็นนะ ความน่าจะเป็น นำมาวิเคราะห์ นะวิเคราะห์ มันไม่สามารถไปบังคับลูกบอลได้นะ ให้ตกลงมาตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มอบให้อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับ